วันนี้หัวฟูมากนะคะ ก็เลยมาสั่ง กะเพราหมูหรือไก่มีไข่ดาวราดข้างหน้านะ ที่ร้านมาม่ากบใกล้บ้านอยู่ติดกับ ริมทะเลสาบไม่ไกลจากตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อาหาร ราคาก็พอกินได้นะคะ อยู่ที่ ไม่ถึง100 บาทต่อหนึ่งเมนูเนาะ แล้วก็ ราคานี้นะคะ เมนู แล้วก็มีพวกสลัด80 100นะคะ กินได้ เรามากินเป็นประจำอยู่เมื่อปีที่แล้วนะ ปีนี้ขอกินข้าวนอกบ้านตอนช่วงก่อนปีใหม่หน่อยนะ มาม่ากบนะ วันนี้ สุดยอดมากๆเลย แล้วก็มีไข่ดาว รางวัลให้ตัวเองนะคะวันนี้ ทำงานเยอะมาก แนวแซ่บ กินข้าวกันนะ กะเพราไข่ดาว แล้วก็นี่80 บาทนะคะทุกคน รสชาติเผ็ดแบบคนไทยกินนะ ต่างชาติมาเต็มเกาะเลยนะครับ แล้วก็ มีเรื่องเล่าเยอะแยะไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะ คนงานไม่อดเลยนะคะ คนงานเต็มเกาะเลยนะคะ แล้วก็ คนที่มา เช่าบ้านก็แน่นมากเลยค่ะ ฝรั่งเขามีความสุขกับการที่มาพัก ที่พักราคาของสะพายเป้เที่ยวนะ เขาไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในที่มันราคาไฮโซอย่างแบบครอบครัวหรือคู่รักมาเที่ยวเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องขึ้นราคาหรอกค่ะ มันจะเต็มก่อนใครเพื่อนเลย มีหน้าที่รอเช็คอินอย่างเดียวเลยนะคะ ยาวไปจนถึงมีนาเมษาเลยค่ะ เป็นเรื่องน่าภูมิใจนะที่เขามาเที่ยวบ้านเราเนาะ อย่าไปฟาดฟันหรือว่าอย่าไปขึ้นราคาให้มันเสียความรู้สึกเลยเนาะ เพราะยังไงเราก็จะยืนพื้นอยู่ในแบบของเรานะ ปีนี้เหมือนกับว่าเราเตรียมตัวไว้ดีมากเลยล่ะ ในวันที่31กับวันที่1เราไม่รับเช็คอินนะคะ เพราะว่าลูกค้าเต็มทุกห้องเลยนะ ไม่เช็คอินไม่เช็คเอาท์แต่วันที่30เช็คอินนะ เราก็จะไปเช็คเอาท์วันที่2วันที่4วันที่6เนาะ แล้วนอกจากนั้นก็ค่อยเข้าเช็คอินอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขาออกหมด แล้วเดือนที่นั่นเปี้ยที่สุดแบบไม่มีที่ว่างก็จะเป็นเดือนกุมภามีนานะคะ ลูกค้าเต็ม เขาจองมาแย่งกันจ้าละหวั่นเลยนะคะ ใคร cancel นี่ คนจองนี่เด้งกลับมาใหม่ทันทีเลยนะคะ เพราะ ของเราราคาจับต้องได้เนาะไม่ถึง1,000 บาท แล้วเราก็มีทางเลือกสำหรับ1คน1ท่าน ลดครึ่งราคานะคะ แล้ว2คนคิดราคาเต็มเนาะ มันก็เลยเป็นทางเลือกที่ดี คือเราไม่เอาเปรียบสำหรับคนที่มาเที่ยวคนเดียวแล้วไม่ต้องจ่ายเต็มอ่ะ ส่วนใหญ่รายอาทิตย์จะได้ราคาถูก ถ้ามาวันสองวันก็เจอราคาเต็มนะ บังเอิญบ้านเรามัน อยู่ติดกับโยคะ ก็เลย ไม่มีที่ว่างวันเดียวเขาก็มานะคะ ราคามันถูกเนาะ ก็มี อะไรที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเกาะพะงันมีไฟแดงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการจราจรรถแน่นขึ้นนะ รถลาเต็มถนนเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ บรรดา แรงงานต่างด้าวนะคะ เขาจะตื่นแต่เช้า แล้วเขาก็ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกนะคะ มีซ้อนสาม บางทีก็ซ้อนสี่ ขับรถกลางเก่าค่อนข้างเก่าๆ ไม่น่าจะมีพรบนะคะ เต็มเกาะไปหมดเลย รู้สึกว่าจะหนาตามากกว่าฝรั่งด้วยซ้ำตอนเช้าเนาะ ช่วงตั้งแต่6 โมงเช้า7 โมง8 โมงเช้าก่อนเข้างานนะครับ พม่าจะพากันตื่นแล้วก็ เราก็จะเจอแรงงานทุกสัญชาติเลยนะ ทั้งพม่า ฟิลิปปินส์ ไทย ไม่ใช่ ลาว ก็มีนะคะ แล้วก็มีหลายกลุ่มที่ทำงานทั้งโรงงานโรงแรมงานกรีดยางอะไรพวกนี้ แล้วก็งานประมงเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำตามโรงแรมรีสอร์ทบังกะโลนี่แหละ เยอะแล้วก็งานก่อสร้างนะคะ ก็มีหลายเขตหลายอันดับ ค่าแรงเนาะใครที่เป็นคนอยู่ใน reception หรือ PR ก็เงินเดือนก็เยอะกว่าคนไทยที่จบป.ตรีด้วยนะ 20,000ขึ้นก็มีนะคะ เพราะว่าเขาได้ภาษาอังกฤษด้วยนะ มันก็ทำให้การใช้ชีวิตอยู่บนเกาะพะงันนี่อู้ฟู่นะคะ แล้วบางคนก็ทำงานโรงแรมดังๆใหญ่ๆ จะใส่ยูนิฟอร์มและมีที่พักให้เนาะเงินเดือนก็ยังไงก็ใกล้ๆ20,000นะคะ แม่บ้านก็ตามอัตรากฎและของกรมแรงงานแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า สวัสดิการเหมือนกับคนงานของคนไทยนะคะ สามารถรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล เกาะพะงันได้นะ แล้วก็เขาจะมา แต่งงานกันอยู่ที่นี่ กินเลี้ยงกันอยู่ที่นี่ ทำบ้านกันอยู่ที่นี่ พักกันอยู่ที่นี่ แล้วก็มีนายทุนหรือว่าผู้รับเหมา จดทะเบียน เป็น ช่าง ลงทุนเป็นผู้รับเหมา ช่าง สำหรับสร้าง ก่อสร้างงานก่อสร้าง แล้วก็เป็นคนงานด้วยนะคะไปในตัวเนาะ ก็คน support ก็เป็น นายหัวคนไทยนะคะ เขาจะมีหมู่บ้านเป็นของตัวเองนะคะมีเป็นร้อยๆห้องเลยนะที่พักเนาะ พม่าทำให้พม่าเศร้า อันนี้ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาต้องสนับสนุนคนชาติเดียวกันเนาะแต่ก็มีนะคะเป็นพวกกลุ่มไทยใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็น้อยมากที่จะเจอพวก มาจาก รัฐใกล้ๆอ่ะ ส่วนใหญ่เราเจอที่เขาเป็นผู้รับเหมาอ่ะก็จะเป็นคนมาทางไทยใหญ่เนาะทางกะเหรี่ยงพวกนั้นเยอะอยู่ แล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนเราจะมาเล่าใหม่ให้ฟังวันหลังถ้า เพื่อนๆ หรือว่า FC ท่านไหน คอมเมนต์ไว้ก็จะมา พูดเกี่ยวกับในคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ Happy New Year นะคะ ไอศครีมกะทิ